There's a hole in the earth.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในรถ Benz CLS นะครับเป็นรถ Benz อีกหนึ่งคันนะครับที่ไว้วางใจให้ทาง Mirage เราติดตั้งระบบ interface แล้วต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้เนี่ยครับมันติดตั้งระบบ interface ที่เป็น Android เข้าไปก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้แค่ Digital TV หรืออยากสะท้อนภาพหน้าจอขึ้นมือถือเราก็ใส่เป็นกล่อง interface แล้วกล่อง Mirrorlink หรือว่ากล่อง Digital TV เข้าไปที่หน้าจอเดิมของตัวรถได้เลย เป็นแบบไหนใช้งานแบบไหนไปชมกันครับ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอเดิมรถของตัว เบนซ์คันนี้แล้วนะครับหน้าจอเป็นแบบนี้มาเลยนะฮะ CLS ตัวใหม่เป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะจอก็คล้ายๆกับ E-Class S-Class เลยนะฮะนี่ระบบเดิมของตัวรถก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับระบบเสียงของเจ้า interface นะครับจะเข้าผ่าน USB aux คือแปลงเสียงเข้า USB นั่นเองนะครับไม่มีการกระทบกับระบบของรถแต่อย่างใดไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับก่อนอื่นเลยเราจะเข้า interface กันคันนี้จะใส่ในส่วนของ interface แล้วก็กล่อง mirror นะฮะคือกล่องที่ทำหน้าที่สะท้อนภาพนะครับเอาภาพหน้าจอมือถือขึ้นไปที่หน้าจอรถแบบไร้สายนั่นเองนะฮะแล้วก็กดปุ่มเข้ามานะครับนี่นะฮะกดค้างไว้ปั๊บนะฮะมันก็ตัดเข้ามานะครับนี่นะฮะเป็นกล่อง Mirrorlink นะฮะหรือว่า ALS F2 Plus นั่นเองตัวนี้เป็นตัวพัดนะครับตัวพัดเนี่ยก็จะมีรีโมทให้เราแบบนี้ นี่นะฮะเวลาเราต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์เวลามือถือ iOS อัปเดตแล้ว Mirrorlink ใช้งานไม่ได้แล้วก็สามารถอัพตัวกล่อง Mirrorlink ตัวนี้นะครับผ่านเจ้ารีโมทตัวนี้ได้เลยนี่ต้องเป็นรุ่นพัดนะครับถึงจะมีแบบนี้ถ้าไม่มีแบบนี้แสดงว่าเป็น F2S ธรรมดานั่นเองนะฮะแต่นี้เป็นรุ่นพัดนะครับก็สามารถเล่นไฟล์หนังได้ด้วยนะตัวนี้นะครับมีพอร์ต USB มาให้ในกรณีที่เราจะเล่นไฟล์หนังหรือว่าจะเล่นสะท้อนหน้าจอผ่านมือถือก็ไม่ต้องใช้รีโมทวางเข้าไปนะครับโอเคผมจะภาพมือถือผมเนี่ยสะท้อนขึ้นไปนะครับนี่นะฮะก็ ใช้เป็นซัมซุงนะครับง่ายๆลูดด้านบนลงมานะครับฟ้าลูดมาแบบนี้นะครับสไลด์มาทางขวาจะมีคำว่า Smart View นะครับนี่แตะที่ Smart View แบบนี้นี่นะฮะกดเปิดก่อนนี่นะฮะเจอแล้วนะครับ ALS แตะที่ ALS เลยนะครับนี่นะฮะง่ายๆแค่นี้เองนะครับถ้าเป็นซัมซุงนะครับนี่เรารอเขา connect รอเขาเชื่อมต่อกันนะครับแค่นั้นเองครับภาพในมือถือทุกอย่างที่อยู่ในมือถือเราจะขึ้นไปที่หน้าจอรถแบบไร้สายทั้งภาพและเสียงเลยก็ว่าได้นะนี่คือความเจ๋งของระบบ Mirror นั่นเองนี่นะฮะขึ้นมาแล้วนี่ฮะจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ touch screen ที่มือถือนะครับไปทั้งหมดเลยนี่นะครับนี่ฮะเปิด YouTube กันเลยนี่เมื่อกี้กำลังนั่งดูนี่นะฮะ
เขาบอกพี่หัวล้านนะพี่เขาด่าพี่แบบสารพัดเลยผมไม่ได้พี่เขาบอกว่าพี่มึงนี่โง่จริงๆมึงเป็นไอ้ควายตัวนี้
นี่ แน่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับไปทั้งภาพและเสียงแบบไร้สายนะครับนี่นะครับจะเปิดเป็นที่นำทาง Google Map นี่นะฮะก็เปิดได้ปึ๊บปั๊บแบบนี้นะฮะนี่ นะครับใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับมีอะไรจะเล่นในมือถือก็ไปหมดเลยนะครับภาพเสียงทุกอย่างก็ตามมือถือแล้วหมดนะฮะแนวตั้งแนวนอนนะครับนี่นะครับพอมือถือแล้วหมุนมันจะหมุนตามนะครับ อันนี้เรียกว่าระบบ mirror นะครับนี่นะฮะแต่ว่าระบบเดิมรถก็ยังใช้งานได้นะ ผมเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยก็จะตัดกล้องถอยตามปกตินะครับพอผมกดกลับมาเป็นเกียร์ปกติ ก็จะกลับมาระบบของ mirror หรือว่าระบบ interface ของเรานั่นเอง อันนี้คือความเจ๋งนะครับที่ติดตั้งเข้าไปในรถ Benz CLS คันนี้นะครับในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะเพิ่มนะฮะระบบดิจิตอลทีวีเข้ามาก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะติดเป็น interface Android เลย ไม่อยากมา touch screen ที่มือถือ ก็สามารถติดตั้งระบบ Interface Android เข้าไปในจอตัวนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถเพิ่มแผ่น touch screen นะฮะที่หน้าจอและ touch screen ใช้งานระบบ Android ด้วยได้เหมือนกันทำได้หมดนะฮะกับรถ Benz CLS ตัวใหม่แบบนี้นะครับโอเคนะครับก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้เลยครับที่ใช้รถ Benz CLS นะครับแล้วอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆ แบบนี้ในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Mirrorlink นะครับ Digital TV นะครับหรือว่าระบบ Android เข้าไปที่หน้าจอรถ Benz นะครับก็สามารถทำได้นะครับทำได้หมดทุกอย่างนะครับหรือว่าจะอัปเกรดในส่วนของระบบเสียงต่างๆ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับติดตามเราได้ทางหลายช่องทางมากๆนะฮะทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับ LINE @Official นะครับรวมถึงเบอร์โทรร้านและหน้าเว็บเพจหน้าเว็บไซต์ของเรามีหลายช่องทางในการสื่อสารกันมากๆเลยนะครับในส่วนของ LINE แอดนะครับพิมพ์ @ นะครับตามด้วย Mirage Audio นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02 ครับ 3834555 นะครับร้านเปิดทำการทุกวันนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียวเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์สะดวกนัดคิวล่วงหน้านิดนึงนะครับว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณลูกค้าจะแน่นกันมากๆยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับระบบเจ๋งๆในรถเบนซ์แบบนี้วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ